วุดวิดอยู่
เบิดเวท
จับคู่บ่ถือจับคู่ให้บ่ถือ แต่เลขวิ่งนี่ประกัน
อาจารย์ว่าว่าไปก่อนก็ได้อาจารย์
เลขวิ่งมาแล้วเฮ็ดให้แล้วนี่แปดกับศูนย์
ค่ะ
โอ้วันนี้แปดกับศูนย์บ่อาจารย์
อืมงวดนี้เลขวิ่ง แปดกับศูนย์ เรื่องเลขจับคู่ได้อบัดนี้ แปดกับศูนย์เลขวิ่ง
นี่นางเลยมันแข็ง
เด็กวิ่งมาแปดกับศูนย์มาสัน
แปดกับศูนย์ บนล่าง แปดกับศูนย์บนล่างจับคู่เหรอเนาะ
จ้า
ครับอาจารย์จับไปโหลดครับ
รวดเร็วท่านใจไปเลยเอาเอาสั้นๆ
เอ้า
มากไปเบิดแล้วนี่ เรียบร้อยแล้วบ่หลายตัว จับคู่ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหกแปด สามเจ็ด เก้าสี่ เอาตัวเก้าใส่น้ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หกหนึ่งอาจารย์
ตัวเก้า ถ้าจับคู่ของใส่ตัวเก้าว่าเนี่ย จับคู่เป็นสามตัวสักวัน สองเจ็ดเก้า สี่แปดศูนย์
โอ้อันนี้สามตัวบ่อาจารย์
จัดเป็นสามตัวกัน
ค่ะ
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง
อันนี้ค่อยลอกออกมาเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้จัดเป็นสองตัว
ชุดสองตัว
เป็นสองตัวทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ
ชุดสองตัวบนล่างมีแค่นั้นบ่อาจารย์
นี่แค่นี้เดี๋ยว
เลขวิ่งมีศูนย์มีแปด
เรียกวิ่งศูนย์กับแปด
จ้ะ ตัวใด
เพราะว่าเลขวิ่งศูนย์กับแปด
โอ้วิ่งนี่ศูนย์กับแปด
อืม ศูนย์กับแปดนี่เลขวิ่งมัน ที่เฮ็ดออกมาเนี่ย แปดกับศูนย์
แปดกับศูนย์
ที่เฮ็ดออกมาไว้แล้ว
จ้ะ
แปดกับศูนย์
รับประกันนั่นนี่งวดนี้ไม่รับประกันให้บ่ค่ะ
รับประกันคือเก่า
เพราะว่างวดที่ผ่านมารับประกันหนึ่งเนาะค่ะ
อ่า รับประกันหนึ่งกับเจ็ดวงหนึ่งหัน
ค่ะงวดนี้อาจารย์ปานี่รับประกันตัวใดให้เนาะค่ะ
ปากกาสีน้ำเงินนี่บ่
ขาดตัวหนึ่งตัว ขาดตัวหนึ่ง ขาดตัวหนึ่ง
โอ้ขาดตัวหนึ่งเจอาจารย์
แปด เออขาดตัวหนึ่ง
โอ้แปดสอง
ค่ะ
วิ่งทั้งสองตัวเลย ศูนย์กับแปดแปดกับศูนย์นี่แหละ
โอ้
รับประกันแปดกับศูนย์
รับประกันพาโลกคือเก่า
แปดกับศูนย์เลย
แปดกับศูนย์
ครับ
บนล่างบาทนี่บ่บ่เอาตัวเดียว
<laughs>
<laughs> เอาเป็นเป็นเป็นบนล่าง
เออรับประกันบนล่างแปดกับศูนย์นะครับ
บนล่างแปดกับศูนย์
ให้เปอร์เซ็นต์ว่าอาจารย์ให้เปอร์เซ็นต์บ่ครับ
ไฮเปอร์เซ็นต์คือเก่าไฮเปอร์เซ็นต์คือเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดนี่แหละ
อืม
ไฮเปอร์เซ็นต์มาแห้งคือเก่าล่ะมาพาโลกคือเก่าเลขวิ่ง
ผ่านแม่น
มาพาโลกคือเขา
มัน เลขวิ่งเลขวิ่งตัวนี้มาแน่นอน
มาแน่นอน
ลงทุนไป บ่ขาดทุน
ครับ
ถ้าสิจับคู่ จับคู่มันก็เป็นอันนี้มันเป็นเลข มันเป็นเลขกันที่เจียงคู่ออกมาแล้ว ติดเลขวิ่งคือแปดศูนย์
โอ
นี่แปดศูนย์นี่ติดเลขวิ่งตัวละ
้
เออนี่นี่นี่แปดศูนย์ที่มันติดเลขวิ่งไว้
ติด ติดเด็กวิ่งคือแปดกับศูนย์
อ่าเออแปดกับศูนย์เนี่ยมันติดเลขวิ่งไว้ขีดไว้มากไว้แล้วนี่นี่ อันนี้มันเลขกุ้มบ่นี่เลขกุ้ม เลขติดเจ็ด ติดเก้าเนี่ยเลขเลขติดเก้าเนี่ย เนี่ย มันดำ มันเป็นเจ็ดเก้า เลขติดแปดก็เป็นหกแปด
โอ้เลขที่แปดเป็นหกแปด
อ่าเป็นหกแปดเนี่ยมันคู่เก้าตัวอยู่ในนี่
อืม
ถ้าเขาเสี่ยวไป อยู่นี่เลยมาคัดแยกเอาให้มันหน่อยลงจักหน่อย
โอ้อาจารย์เขียนคัดลงไปแล้วมันจะมีแปดคูณมาครับสองตัว
ครับ อืม มันมีสิมีแปดคู่เก้าคู่ อันนี้คัดเพิ่มเติมจัดมันว่าเป็นเลขสามตัว ตัวนี้
อืม
จัดเป็นเลขสามตัว
ครับ
จัดเป็นเลขสามตัว
โอ้อาจารย์อาจารย์ว่างไว้สีก็ได้ครับ
วิ่ง นี่ละ ประกันเลยนี่
บนล่างนั่นบ่อาจารย์
บนล่าง
รับประกันบนล่างมาแน่นอนบ่ครับ
อืม บนล่างเลย เราประกันบนล่าง
ครับอาจารย์ว่างมาหันก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวสิลอกกับไม่หรอกครับ
นี่ละ ลอกเอาไหมมันบ่งาม
อ่าให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน
ต้องเขียนงาม
รับประกันบนล่างแต่มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่อาจารย์ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ครับ
ๆนี่ ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่เรียกวิ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เรียกวิ่งนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์แปดกับศูนย์
เลขสองตัวนี่อาจารย์มั่นใจคู่ใดครับ
เรียกมั่นใจปะ
ครับ ที่ชอบที่สุดมักที่สุด คิดว่า
จองวด จองวด จองวดมันสิได้ตัวนี้จองวด
แปดสองเหรอค่ะ
แปดสอง
ต่องวดแปดสอง
จองวดสิได้แปดสอง มันขึ้นมาได้ตัวนี้มันมันขึ้น
หกหนึ่ง
โอ้มาได้เลขตัวเก้าบ่อาจารย์
นี่ มาได้เลขตัวเก่า ทั้งสามตัวเลย
อืม
สามหกหนึ่งนี่มันขึ้นเนี่ย
ฝันมาบ่ครับ
ฝันน่ะ
ฝันได้สามหกหนึ่ง
เอาสอง
แต่ว่าฝันตองวดได้ตัวนี้
เดี๋ยวทั้งนี้พอดี
ฝันต่องวดได้แปดสอง
ได้แปดสอง ฝันเมื่อคืนนี่
ปากกาจักไปใช้สีน้ำเงิน
ได้ตัวนี้
เหลือแต่สีแดง
บ่ฝันเท่านั้นบ่บ่ฝันดูขันฝันดูมันสิหลอกอีก
อันพัน
มันสิตัวอีกขันมันหลายเที่ยหลาย ก็แค่จับคู่สองจุดก็พอจับจุดมันแค่สองจุด
จ้า แต่อาจารย์วิ่งตัวใดมันใจหลายที่สุด
อ่า วิ่งแปดกับศูนย์คือเก่าแห้งคือเก่าแห้งทอกัน
แห้งแห้งทอกัน
แห้งทอกันแปดกับศูนย์แห้งทอกัน
จ้า
แห้งทอกัน พอสุราษฎร์เพิ่นโทรมาเอา ก็ให้เพิ่นไปตัวนี้ล่ะเพราะว่างวดก้อนให้เพิ่นหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งไปแล้วเพิ่นก็วิ่งได้ สกลนคร
อืม
ก็เพิ่นก็วิ่งได้
จะได้บนล่างเนาะ
เออเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างหาเจ็ด ก็ติดเลขวิ่งบ่
ครับเลขเลขติดมันมันติดทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อ่า อ่าติดหลักร้อยอีก
ครับ
เจ็ดหกหนึ่งอีก
ครับ
แต่ว่างวดนี้ไม่ผู้กล้าซื้อบ่ตัวเก่า
เอามันมันเป็นไปได้ได้จานเลข
เออ
ตัวเลขมันเอาแน่นอนบ่ได้
บ่เอาบ่ซื้อกับยาเนาะผู้ซื้อเขาเจ้าสิถือ
ครับ ครับเขาก็ลงไป
เออ
เพราะว่าอาจารย์เฮ็ดมาได้ยังสี่มันบ่ครับสูตร
เฮ็ดมาได้จังซี่เด้อันอันนี้
เราก็มาฝันได้อีกที่ครับ
ช่วงนี้มันเป็นเลขสูตรบ้านนี่เลขสูตร ช่วงนี้มันมันเป็นเลขสูตรตัวตัวนี้เป็นเลขวิ่ง ตัวนี้ก็เป็นเลขเลขวิ่งเลขวิ่งเก้ากับสอง ที่จริงมันมันเลขวิ่งเก้ากับสองเลขวิ่งเก้ากับสอง เลขวิ่งมัน เลขวิ่งเก้ากับสอง มันออกห้าเจ็ดบ่
ครับ
หกหนึ่งห้าเจ็ดบ่หนึ่งแม่นบ่
จากมัน
แม่นจ้า
หกหนึ่งห้าเจ็ดจะเป็น ห้าเจ็ด สี่ห้า ได้สองได้เก้ากับสองเลขวิ่งมันนี่ มันติดเลขวิ่ง
โอ้แปดสองมันติดเหล็กวิ่ง
อ่า อันนี้ฝัน มีฝันต่องวด ฝันต่องวด ตัวนี้ก็ติดเลขวิ่งมันจะอันนี้เลขวิ่งตัวบนมามาจับคู่ใส่แถวนี่มันติดเลขวิ่ง แปดศูนย์แล้วก็มาเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งก็เป็นติดเลขวิ่งอีก
อืม โอ้มันติดเหล็กวิ่งหมด
เออมันติดเลขวิ่งมันติดติดเลขวิ่งอยู่ สองก็ติดตัวหนึ่ง เก้าติดตัวหนึ่งติดสองตัวมันหนึ่งสองตัว แปดติดสองตัวศูนย์ก็ติดอีกตัวหนึ่งนี่ศูนย์มันมันมีตัวเดียว ศูนย์ ถ้าที่จับหลักแน่แนวแนวหลายตัวมันหลายหลักมัน
ครับเอาเอาตัวตัว
คือเอาอันย่อเข้ามาใกล้ๆหน่อยๆลง
ครับ
แต่ว่าหกหนึ่งเนี่ยซื้อรถ
โอ้เห็น
นะฮะซื้อรถตัวเก้านี่ลอตเตอรี่เรือน
สามหกหนึ่งไอ้ที่อาจารย์
บอกเพิ่นไปแล้ว บอกทั้งสายอัน
ที่เป็นโทรมาเอาเนาะค่ะ
นั่น ที่เพิ่นโทรมาเอาน้ำนะ บ้านนี้ก็สิยังอยู่เท่าไหร่อ่ะยังอยู่สายหนึ่ง ยังอยู่สี่สาย ยังอยู่สี่สายเสียโทรมาเอาอีกอยู่
ค่ะ
ก็จะให้เพิ่นตัวเก่าละเพราะว่าบ่ได้คาดเคลื่อนตัวใด
ค่ะ
ให้คู่คู่นี่ล่ะ
ไปมากก็ให้ตามนี่เก้าสิค่ะ
อ่าเพราะว่าสิสิบ่ใหญ่ตัวเลขคือจัง ผู้อื่นเพิ่นให้ สมัยพระเพิ่นให้เพิ่นให้ใหญ่ตัวพระใหญ่ตัวนั่นตัวนี้เออ แต่นะอันนี้ก็ให้ท่อเก่าเลยนะ
กันถือกระถือน้ำกันไปเลยเนาะค่ะ
เออคือก็ถือน้ำกัน น้ำกันเบิดหมู่เพิ่นล่ะ อยู่จังหวัดใดบ้านใดก็ได้เรียกนะ
กันเขากับเขาน้ำกันถือน้ำกันเนาะ
อ่า
เอาพี่น้องกับเบิ้งไว้เด้อครับ ตัวเลขของอาจารย์ปราณีครับ นี่แหละครับรับประกันบนล่าง
สิบอกว่าให้หา ทาง เอฟ ซี ผู้ มีผู้สนใจหรือว่าเอาไปพิจารณาเบิ้ง
เอาลงอีกนิดหนึ่ง
ให้หาอัน เบิ้งลอตเตอรี่นี่ล่ะเล่นทางลอตเตอรี่หลายกว่าหวยใต้ดินหวยใต้ดินนี่บ่ขอแนะนำปานใด ให้แนะนำทางลอตเตอรี่
ครับให้ซื้อหวยรัฐบาลครับ
เพื่อโชครางวัลใหญ่รางวัลน้อยรางวัลเลขท้ายสามตัวสองตัว
มันรุ่นได้หลายรางวัลเนาะค่ะ
เออมันลุ้นได้หลายรางวัล งวดที่แล้วนี่สี่เกียรหนึ่งมันไปออกสามตัวหน้าของลอตเตอรี่ ครั้งที่สอง
ครับ
งวดละมันไปออก ตัวหน้านี่นี่มันมีอยู่แล้วนี่นี่ มันมีให้เบิ่งอยู่
ครับสี่เจ็ดหนึ่งแมนครับเห็น
สี่เกตหนึ่งนี่ ขีดไว้แล้วเนี่ย วงกลมไว้ซะ วงกลมไว้ซ้ำนี้เนี่ยเนี่ย
อืมครับครับ
ขีดไว้อย่างดี <laughs> มันไป <laughs> มันก็ไปออกตัวนั้นมันบออกคืองวดนั้นงวดนั้นมันออกสามเจ็ดเก้าตัวท้ายเนาะ
ครับ
งวดนั้นนั่นแหละ
เอาพี่น้องก็เอาไปเสี่ยงมึงเด้อครับ
อ่าให้พิจารณาเบิ้งไปเสี่ยงเบิ้ง เล่นทั้งลอตเตอรี่นี่ละ งวดที่แล้วนี่ก็เจ็ดหกหนึ่งนี่เบิ้งอีกก็ได้นี่บาทนี้ห้ามันเป็นสามเจ็ดหนึ่งก็
ครับ
บอกให้บ่ถือเด้อพี่น้องก็ได้
ครับมันมีหลายรางวัลเนาะครับ
เออมันมีหลายรางวัลนี่เนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
เออมันเป็นรางวัลเดียว
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ปานี่นะคะ
อืม
ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ให้กับ
อืม
เอฟ ซี เนาะค่ะก็เป็น ตัวแทนขอบคุณนะคะ แทน เอฟ ซี เพิ่นเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
คร
ค่ะ
อาจารย์หลา
ั
ขอบคุณ
ยๆครับ
บขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
อาจารย์
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ